Ozone ลงนี่ Ozone ลงนี่ลงตามป้ามานี่
<laughs> โอ้มาเลยลูก
ลงอันนี้ลงอันนี้
เอาไปหลบดีลูกจะลงมาเลยลูกลงมา
ไม่เป็นไรอ่ะ
เอาขาตรงๆลูกเอาขาตรงๆลงมา
พื้นมันไม่ค่อยดีอ่ะ พื้นมันไม่ค่อยดีอ่ะ
มาเลยลงมาเลย
เปียกนิดนึงไม่เป็นไรอ่ะ
ไปทางไหนดี
เพิ่งออกนะ
เดี๋ยวถ้าเจอทางออกไปไหนดีซ้ายขวา
ไปดิ
ทางไหนดีลูกทางไหนดี
ถ้าออกเมื่อกี้คือออกทางเก่านะ
เอาทางไหน
ทางนี้
ไป ตามไปโซนไปผู้นำไป ไปทางไหนดี
มันเจอ
ทางไหนลูก ไปสิเดินไปทางไหน เดินเลย ไป ไป เดินไป ทางไหนดี มีผีเสื้อด้วย
ทางนี้ไป
ทางนี้เหรอตามใจ Ozone เลยนะหาทางออกให้เจอนะ ทางไหนดี
ถึง
ทางนี้เหรอ
กดอยู่ที่ไหน
เนี่ยแหละเนี่ยที่เราเดินน่ะเขาเรียกว่าเขาวงกต เราต้องหาทางออกให้ได้ ไป
นี่มันก็ไม่มีหินป้ายบอกนะว่าทางไหนคือทางออก
อุ้ยนี่มันต้นมะขาม Ozone <laughs> ไปทางไหนดี
ตรงนี้
ไป วันนี้มันตันไง มันตัน ไปทางไหนดีไปทางนี้ ทางไหนดี เราจะเจอจักรยานเราไหมเนี่ยไปดูสิ
เฮ้ยที่รัก
ฮะ
มีบันไดให้ดูด้วยมา ปีนดูทางออกตรงไหนอ่ะ
ดูสิแม่ว่าเปิดไว้ตัดต้นไม้หรือเปล่าไปลูกไปทางไหนเดินไป ไป
มีแค่ออก
มีที่ออกสิมันต้องออกได้สิ เดินลงไปทางไหนดี ทางไหนดี Ozone จะไปหาจักรยานเจอมันเนี่ย เราจะไปหากระต่ายกันแล้วนะ เจอไหมเจอไหม เจอไหมป๊าป๊าอยู่ไหนนะป๊าป๊า
ฮะ
เอา มาเดินไปลูก
ป๊าป๊าไหน
นี่มาออกทางหน้าเนี่ยป๊ามันอยู่ทางหน้าเนี่ย
วันนี้ทางไหนเธอเข้ากันมาเนี่ยนี่อ้อมกันมาที่เดิมเลยเนี่ย
ป้า พอใจยัง
ทางตันลูก
ทางตันทางนี้
นู่นไปมั้ยไป
ไป
นี่ถ้ามันทางใหญ่กว่านี้นี่ออกไม่ได้แล้วเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยลูก เดี๋ยวก็เจอทางออกอ่ะไม่ยากหรอกไป
ป้าบังอ่ะแม่ถ่ายวิดีโอไว้อ่ะ
นี่ถ้าปวดขี้ตอนอยู่ในนี้ทำไง วิ่งหาทางออก
ลุงลังเลยกะ
ยันตูดไปขี้ข้างนะ
ลุงลังเลยกะ
ตรงไปลูกตรงไป
ตรงไป เดี๋ยวไปให้อาหารกระต่ายกัน ไปด้วยเดี๋ยวอาหารหายให้ปลาด้วย ปลาบังอ่ะอุตส่าห์ถ่ายวิดีโอไว้ เสื้อบังเต็มๆ
ไป ก็ไม่บอก
โอ้ยจะถึงทางออกแล้วทางซ้ายมึง ถึงยังออกมาได้ไหม ออกไหมเนี่ย ได้ ทางนี้ น้องออกทางนี้ไป ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอา
ทางออกไปทางนู้น
เหรอแม่นปะ
เอาปล่อยมันปล่อยมันจะไปทางไหนก็ไป
อ่ะไปทางนี้จะไปหากระต่ายแล้วไปจะหากระต่ายแล้ว
จะออกยัง จะออกยัง
ออกอากาศไปหากระต่าย
ไม่รู้จักสังเกตกันเลย
ถึงหรือยัง
นี่เลี้ยวขวาลงไปทางออกเลี้ยวขวาไป
<laughs> เนี่ยนี่ไงไปออกไปดิ ไป
อีแม่กับไอ้ลูกจะพาหลงเข้าไปติ๊กๆเออ
<laughs> แม่นปะอ่ะไปเร็ว
แม่นกาไปดิ
ไปเร็วเร็วไปดูซิอาหารปลาเราจะหาย สนุกไหมตอน สนุกอ่ะไปมันใช่ทางออกไหมเนี่ยดูซิ โซนวิ่งวิ่งไปดูซิใช่ทางออกไหม อุ้ยใช่แน่เลยใช่เนี่ยใช่เปล่าใช่เปล่า
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เป็นไร
ฮะต้นฝัก
เออเลี้ยวซ้ายไม่ได้นี่หว่า
ต้นฝัก โอ้ออกแล้วอุ้ยทำไมมันออกอีกทางนึงเนี่ยจักรยานเรามีไหนอะ
<laughs> เออว่ะ เออทำไมออกอีกทางอ่ะ
ทำไม มันออกอีกทางจักรยาน Ozone ไปไหนเนี่ยไปเร็ว
เออแต่ว่าเอ้ยแต่ถือว่า mission complete นะลูก